ถึงวัดแล้วครับ วัดผาลาด นี่ดู เป็นรากไม้เป็นเนาะ แล้วก็ดูสวยแบบ เฮ้ <laughs> รูปอะไรก็ไม่รู้ จุ๊บ โอ้ข้างบนนะดูข้างบน โอ้เฮ้ ไปเดินต่อครับผม พอเพียงพอใจไปเต๊อะไปแอ่ว ก่อนที่เราจะไปเดินป่าเราก็แวะมาจิบกาแฟเพื่อจะ ให้ร่างกายสดชื่นนะครับ นี่ <laughs> อ่ะนี่เรามานั่งกินกาแฟที่เขาหอกาแฟ ร้าน คาเฟ่สลาขาลายนะครับ แก้วสีนวลเนาะโอ้ร้านแบบ อินดี้อินดี้คลาสสิกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูเอาเดินเข้ามาละ นี่ลูกค้าเจ้าประจำนี่
สวัสดีครับ
นี่ครับ
หน้าคุ้นๆนะครับ
<laughs> ก็ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเนาะเดินป่าเราต้องมาเติมความสดชื่น กินกาแฟกันครับ
อ่าลองดิครับ
โอ้มีกาแฟหลายอย่างเลยนี่ เข้าท่าครับใครชอบชื่นชมกาแฟกับมาแอลมา มาแอล มากินมาจิบกาแฟได้นะครับ ตะกี้ผมสั่งเป็นกาแฟดริปกาแฟเป็นเมตอนหลวงนี่ ไอปีเป็นย่างครับผมนี่เออ อ๋อเขาดู
อยากให้ไปอยู่เปเปอร์
ดอยอะ
ดอยเปเปอร์ ดอยเปเปอร์
ใช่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 
มีโปคาโดมีไอ้อันอ่าเลอตะโกเนาะโปคาโดเลอตะโก
อ่า
ฮากาเซ
มีไอ้อันปกติไปได้มาแต่จะมีของอันไอ้แดงดูลเปอร์
อืม อืม ฟังชื่อเนี่ยไทยมากเลยอ่ะ
ดูลเปอร์ แม่น
อยากไปแอลอยากไปแอลหมดเลยเนี่ย
อันเนี้ยเป็นดอยต่างๆที่อันที่เราไปเจอมาเนี่ยเลอตะโกเนาะนี่บ้านแม่ตอนหลวงเลอตะโกโพคาโดปลาแป๋ปลาแป๋ปลาแป๋ไม่แตกนะ
อันนี้คือในที่ไอเดย์ไปแอลมากันหรือว่า
ก็คือกลุ่มที่กาแฟเปิ้นมีเปิ้นแจ้งเขาไปแล้วเขาก็ไปชิมกาแฟ
คือกาแฟกาแฟมาตอนหลวงนี่
เก่งเนาะ ตัวแรกหนึ่งของเปิ้นนี่
ของพ่อไกด์นะเดี๋ยว
ที่ประมูลนี่คือหนึ่งหมื่นบาท
เดี๋ยวขอดมกันกัน
โลละหนึ่งหมื่นบาทนะ
โลละหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โลหนึ่งหมื่น
วัดโปรเซสนะมันไม่ใช่ตัวนี้นะหมายถึงว่าในแปลงของเปิ้ล
ในแปลงของเปิ้ลมั้งเหรอ
ที่ได้รางวัลมาครับ คนเทา
เทพสเตทพ่อไกลเนาะ
เทพเสด็จ ก็ไกลครับ
process คือเป็น nature เนาะ
ครับผม
ระดับการคั่วคั่วอ่อนนะครับลอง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 ดมกัน
แม่นครับตัวใหญ่ที่นี่จะมีอยู่สองแบบนะขั้วอ่อนขั้วกลาง
เออกินโอเคนะครับกินกินกินดีเลย
ขั้วเข้มจะบ่มีเลย ตัวนี้ก็จะ
กินออกเลย
จะลองจะลองเดี๋ยวบทดูบทกินจะไปแบบนึง
กินพวก nature พวกอะไรเงี้ย ครับ
มันจะต้อง
ขอบคุณครับ
มันจะได้มีซูมีอย่าง ซะส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ก็ลงว่า Facebook อะ
บ่มีสปอนเซอร์
แฟนผมก็ชอบกาแฟ
จ้ะ
ยังวางไง ชวนมากิน
ผมจะยั่วตุ้ยมาหลาย
ลองดมก่อนนะครับ
บดเสร็จแล้ว
ขอ
ดมกันก่อนดม
นั่งนี่ก็ได้กินแล้วนะ
เออเนาะกินดีกินดีดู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 หน้าตากันเลยเนาะ นี่เออโอเคเนี่ย
จะบดละเอียดกว่าเพิ่นสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเราชอบรสประมาณนี้ก็อยากให้ลูกค้าเนาะ
ครับ อ่า
เขาไปขึ้นดอยแล้วเขาก็ถ่ายรูปลงมาเออเขาไปย่าบนดอย
อ่า
มีนักแล้วเมื่อก่อนมันไม่ได้ลงอ่ะ
ดีครับ ได้ปลากันเมินนะครับ
เออดีครับ ชิมกาแฟ
แน่นอนว่ะ
เนี่ยอย่างพบไอดีแล้วต้องหนีไปบวช
ครูต่อมไปบวชแล้ว <laughs> เป็นพระครูต่อมแล้ว
ฮะ
เนี่ยถ่ายย่อยๆอย่างนี้
โอ้ดีน้องนะฮะ
อืม
กาแฟสลาคาลาย
ไอเดียมันอ่อนกว่าผมสองปี
อย่างอย่างอ้อนอะอ้อนใส่อ่ะใส่จนมันจำหน้ามันเป็นฮอนด้าไปอย่าง
<laughs>
อ้อนอ้อนอ้อนป๊อกอ่ะ
ใส่ก็เสื้อฮอนด้าตลอด
แม่นอ้อนอ้อนป๊อกผมยาวนะ
อืม โอเคโอเคนะครับ
ขออนุญาตได้หุ้มนะครับ
ครับได้ครับ
หนึ่งสอง
นี่ สบู่มากครับ
โอ้มีรูปที่พระอาจารย์วาดเพิ่มเยอะเลยเนี่ยเหรอ
นะครับในการหูเนี่ยแหละไม่ได้แกล้งเลยใส่ก็
ที่ที่ใส่ที่ใส่กรอบเหรอ
อ๋ออันนั้นอันนั้นเก็บไว้ข้างบน
อ๋อ
นี่ก็ แผนที่สังเกตที่ตั้งศูนย์ข้อมูลและเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติผาลาดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ สถานีช่องเจ็ดเนาะแล้วก็เดินขึ้นไปตาม จุดพิกัดต่างๆนะครับลานหินสองเมืองลานปริศนา จนถึงวัดผาลาดนะครับ สวัสดีครับ พบกับพอเพียงพอใจไปเตอะไปแอวนะครับ วันนี้ เราจะพาท่านมาเดินศึกษาธรรมชาติณตรงจุดที่เรียกว่าทางเดินขึ้นไปผาลาดนะครับ จากตรงหลังมช.เนาะ ตรงสถานี ช่องเจ็ดเขาเรียกช่องเจ็ดนะครับเดินไปทางผาลาดนะครับ ระยะประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลด้วยนะครับ เหมาะสำหรับนักที่เริ่มต้นเดินป่าหรือว่าชอบศึกษาธรรมชาตินะครับ
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้ก็สามารถเดินได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันนะครับ
เออถ่ายรูปไหมไง ถอยไปแฮมถอยไปแฮมให้มันเห็นต้นไม้อะ
เอาเหรอ เอาเอาเอา
หนึ่งสองสาม
อ่ะเริ่มครับกดได้จุ่ม เริ่มเดินครับ อันนี้คือ การเดินศึกษาธรรมชาติ เดินป่าเดินเทรลนะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ที่เขาห้องบอกว่าสาร
ช่องเกียร์ครับ
ช่องเจ็ดนะครับตรงแถวหลังมชนะครับ ขึ้นมาทางผาลาดตะวันรอนนะครับ จะมีจุดเดินเขาเรียกว่าช่องเจ็ด เริ่มเดินตรงนี้นะครับ ไปเราจะไปที่วัดผาลาดประมาณห้ากิโลเมตร นะครับ ฮะ อ๋อผาลาดสองกิโลครับขอโทษด้วยครับมือใหม่หัดเดิน จากช่องเจ็ดไปที่ผาลาดสองกิโลนะครับ แล้วจากผาลาดไปดอยสุเทพประมาณ ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดน่าจะห้านะครับ
อ๋อไปถึงดอยสุเทพห้าโลไปเองกะไอ้หมอไก่นี่ว่าไปอันก็ไปถึงบนแล้วเด้อ
นี่กับแล้วเนอะ
<laughs> แล้วก็บอกว่าผมมันเอาไม่มา <laughs> เดี๋ยวมันจะ ไปเดิน กินข้าวบนมั้ยเนาะ อืมเจ้าพอดีอะ
ออกโค้งขุนจันทร์พอดีอ่ะ
โอ้ เฮ้ยอีกอะ
ก็ใช่ใช่เหมือนรถวิบากเข้ามั้ง
โอ้มาหินน้อยเนาะตรงเดินจุดเริ่มต้นนี่ก็รองเท้าควรเป็นรองเท้าเดินป่านะครับ
ลอยน้ำหม้อ
ใช่ นั่นมาหินเกิด
ลอยหม้อนี่บอกไหวแล้วเนี่ย
เนาะ
เต็มอยู่เต็มอยู่
แบ่งน้ำให้น้องนกเลยนะครับ
น้องนก
ไม่มีเนาะ
ต้องใส่เกลือ
ทางเดินก็เป็นชัดเจนเนาะง่ายเนาะ มันเดินเองก็ได้นี่สบายสบายเดียว
สบายสบาย ปะฮ้อนเลยเย็น
มาห้อน ทางเดินสบายสบายครับ ก็ใคร ถ้าชอบเดินป่าใกล้ๆเนี่ยอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่เนาะใกล้ๆนี่มากำเดียวอะก็ถึงละ ถ้าหมอมีเวลานะครับไปไหนไกลก็มาเนี่ยมันเดินเนี่ย
ของกินกันนัก
เออครับ ขึ้นตั้ง หลังมอชอเนาะช่องเจ็ดเดินขึ้นมาครับ ป้ายต่อ เส้นทางผาลาด วัดไปวัดผาลาด นะครับ ดอยสุเทพครับผม
นี่หน่อยอ่ะ
นี่เป็นอาณาบริเวณเขตของวัดเนาะ
วัดสามยอด
โบราณสถาน โบราณสถานวัดสามยอด
เดี๋ยวเขาก็ไปคุยกันนี่เหมือนกัน
อืมดูประวัติศาสตร์กันเนาะ เนี่ยเป็นอาณาบริเวณแบบเนี่ย มีมหินมีดินกีรอบๆบริเวณแบบเป็นเหมือนกับ ฐานขึ้นมา เกือบหนึ่งกิโลก็จะเริ่มชันแล้วนะครับ ชันนิดๆเนาะ
มีที่พักริมทาง
ที่พักชุดแรกเนาะประมาณ หนึ่งกิโลสองร้อยเมตร
อะไรวะ บอกไปทางขวาเดินไปบนอ่ะขอตรงนี้
เราถึงจุดที่พักแรมกลางเต็นท์แล้วนะครับ <laughs>
เบ็ดแคมป์เบ็ดแคมป์
อันนี้ถึงวัดแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกามานะ ก็ จัดประมาณนี้ครับ หนึ่งกิโลห้าร้อยเมตร ประมาณเนี้ยหนึ่งกิโลห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ ก็ถึงวัดละ
ย่ำตังไม้เนอะ
ระวังนะครับ ไม้มันพั่วนะ ถึงวัดแล้วครับ วัดผาลาด โอเคโอเค
มันมองเลย
สวยสวยสวย
จะตายเลยนะ
อืมมันในกล่องไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
ถ้ามีนกยูงตัวหนานกยูงมันจะอยู่ตรงนอกนี่
อืม อืม
แต่เราจะเดินเลาะขึ้นตรงเพ
อันนี้กี่น้ำบอลนะครับ น้ำบอล สวดหน้าเนี่ย สวดหน้าแล้วก็เดินทางต่อไป <laughs> ผาลาด เดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง ดูที่ดอยสุเทพ นะจ๊ะ ออกจากวัดผาลาดมานะครับ เดินทางต่อไปที่ ทางดอยสุเทพเนาะ ออกจากวัดผาลาดมาประมาณ สองสามร้อย เมตรนะครับ ก็จะเจอกับ ถนน
ถ้าเราเขาช่วยตอนห้องเราเขาไปอบตเนาะ
หลักนะครับ ถนนเส้นหลัก
นี่อยู่ตีย่ำนี้ เดี๋ยว ตีย่ำนี้
แล้วก็เดินต่อไปอีกจุดหนึ่งนะจุดโน้น ข้าม กำแพงเมืองจีน ไปต่อ จากจุดนี้เดี๋ยวเราข้ามมาเนาะ ข้ามถนนมา เราจะไปเข้าไอ้ตรงที่สแลมบังนะครับ ไป ชุบจุดนี้ฮะ ข้ามมาจุดนี้ครับ ไป
เอ๊ะมีสัญญาณนะครับแถวเนี้ย
มีสัญญาณชัดแรงเลยครับ นี่โทรศัพท์มาละ
ฮัลโหล
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอ เอส นี่ครับ ที่หนึ่ง
เจ้าเอ่อเข้าไปในบ้านเลยค่ะมันจะมีก๊อกพลาสติกวางอยู่บนโต๊ะอะค่ะ
ดีที่สุด ที่หนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ มีสัญญาณชัดเจน แรงชัด
ไอ้นี่อัน
สัญญาณห้าจี
คมชัด ห้าจี ด้วยนะครับ
มี
โอ้โห
เก็บเงินปลายทางเนาะค่ะ
โอ้ อ่ะ เอ เอส ครับ ย้ายค่ายตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะนะครับ จัดไปครับผม
เจ้าเจ้าสตางค์อยู่ในก๊อกเลยค่ะ
เราไปที่ไหนก็มีเนาะสัญญาณ เอ เอส เนาะ ไปดอยหลวงเชียงดาวเนาะ ยังมีสัญญาณ เอ เอส อ่ะ โอ้ สุดยอดเลยอะค่ายนี้ มือถือแรงมากเลยอะ ชัดแรง
วะ
สี่ห้าขีดปุ่นอะ มันจะแบบขีดสองขีดนะ มันจะธรรมดาเด้อ เอ้า ไป เดินต่อ ก็จากข้ามถนนฝั่งเมื่อกี้มานะครับ แล้วก็เดิน มาก็จะมีตรงก่อนถึงสแลมเนาะ จุดบอกครับ ในทางค่อนข้างชันนะครับ ทางเดิน แต่ก็ทางเดินก็จะมี เป็นเนี้ย เป็นคล้ายๆบันไดเนาะ แต่ก็ค่อนข้างจะชันนะ ดูดูข้างล่างครับ ชันนิดนึงนะครับ ไปเดินต่อครับ แต่ก็ล่น เออ
เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยนะครับมาสารแรมจันทร์นะครับ สารกับ คุณสิริพรที่อยู่ สบายๆนะครับทริปนี้เดิน
บ่ายมือ
ป่าผาลาดดอยสุเทพ สบายๆอะไร <laughs> แต่หลังจากวัดผาลาดมาก็ชันนะ ค่อนข้างจะชันตลอดนะครับ ไปต่อครับ ออกจากที่ชันมาหน่อยก็จะเจอ ตรงลำห้วยที่ราบนิดนึงนะ อ่ะชันอีกละ น้ำแห้งนี่ ตาน้ำมีน้ำ อ่ะพักก่อน โอ้ดูดูเก้าใหม่เนาะใหญ่เนาะหรอโอ้เก้านี่ ใหญ่อยู่ กี่ปีวงนี่
ไม่เป็นว่าโข เมื่อไหร่แกมันจะออกออกมา
สี่กิโลแล้วครับ นี่คุณประสานบอกว่าเป็นไฮไลท์นะ
มีไรอ่ะ
เออ โอ้เขาบอกเก้านี่ เออดูตรงบนน่ะ บนเป็นแขนงเป็นแบบเป็นกิ่งแบบก้านแบบมัน คมมัน
เหมือนนั่นไงในหนังที่เป็นต้นไม้แล้วก็อู้ได้อ่ะเดินได้อ่ะ
ถ่ายรูปกัน ตรงนี้เขาบอกเก้านี่เออแปลกเนาะ ดูเก้ามันแบบเออเข้าท่าเนี่ย มันเหมือนกับหุ่นยนต์ มา
เอาใหม่อยู่
ได้ เหมือนกับหุ่นยนต์ นี่ดูดูบนเนาะ เออ ไปนอนอยู่ตรงบนเนาะไอ้มอเนาะ เนี่ยไต่ขึ้นบนมา
ตกไป
มาได้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวมานี่
อย่าถ่ายให้หน่อยออกมาดิ
เพราะว่าเดี๋ยวผมได้ให้ต่อเก้าไว้ มา นี่ดู เป็นรากไม้เป็นเนาะ แล้วก็ดูสวยงาม เฮ้เป็นรูปอะไรไม่รู้ จุ๊บ โอ้ข้างบนนะดูข้างบน โอ้เฮ้ ไปเดินต่อครับผม เสียงนก โอ้เก้าอี้สูงใหญ่อะ ฟังเสียงนก อ่าถึงถนนใหญ่แล้วนะครับนี่ก็ถึงที่โค้งขุนกันแล้วครับ ที่ประสานอยู่นี่ก็โค้งขุนกันละแดดส่องมา ไปดูนะครับ ถึงละ แยกขุนกันก่อน
อืม เดี๋ยว
<laughs> ถึงละแยกขุนกัน <laughs> สุดยอดลุง แข็งแรงมาก สุดยอดครับ เอ้ยถึงแล้ว โอ้ คนเกษียณชวนปัน
อ๋อได้ปุ้ยครับ
โอ้ย ได้ปุยเนาะ
เนี่ยอยู่
มากินชาเย็น
นี่เหรอนี่ก็ละสามสิบห้าบาท
สี่ชั่วโมงเอ้ยสี่ สี่กิโล
ชาเย็นชาร้อน
เก้าร้อยเมตรเกือบห้ากิโลเอาไงเหรอ
มีหมด
ความสูงเก้าร้อยแปดสิบเก้า
ก็เลย
แต่ว่าเราเดินนี่ เราแบบพักเหมือนเนาะ
แม่น
สองชั่วโมงสี่สิบสองเราพักวัดผาลาดเป็นเกือบ
ที่จริงอ่ะ
เกือบชั่วโมงอะ
เกือบเกินชั่วโมง
ถ้าอัด
เออ
เลยอะว่าผาลาดอะ
ถ้าอัดแต่แต่แต่ให้ชั่วโมงป่ายก็ถึงละอืมแต่ไม่ต้องไปอัดหรอกเดี๋ยวแต่คิวแดกขา
กำเดียวนะอืม อืม ต้นไม้ สูงใหญ่ สูงใหญ่ข้างบนไปหาแสงแดด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพอเพียงพอใจไปเต๊อะไปแอ่วด้วยนะครับ